นี่คือคาเฟ่มัทฉะ slow bar ที่เสิร์ฟด้วยชาเกรดพิธี และที่สำคัญขนมและบรรยากาศของร้านเขาดีมากๆ
ที
บอกได้เลยครับว่าสายมัทฉะ lover ไม่ควรพลาดขนาดตัวผมไม่ใช่สายชาเขียวไปครั้งเดียวยังติดใจเลยร้านนี้ชื่อว่า
ขนาด เลย
The Baristo Asian Style ก็จะตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นและแบ่งออกเป็น
ร้าน นะครับ
สอง โซนหลักๆ ก็คือโซน slow bar แล้วก็ speed bar
สำหรับใครที่ไม่ได้เร่งรีบไปไหนนะครับผมก็แนะนำเป็นโซน slow bar
พอสั่งเครื่องดื่มเสร็จก็นั่งดูเขาทำเพลินๆที่นี่เขามีใบชาให้เลือกมากกว่า
แล้ว
สิบ ชนิดเลยนะคัดใบชาคุณภาพจากจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องชาเขียวของประเทศญี่ปุ่นเป็นว่าเรื่องชาของเขาเนี่ยมีคุณภาพแน่นอนครับเพราะว่าเขามี
ด้วยครับ เป็น
แปดเก้า สาขาเมนูเขาก็มีให้เลือกหลากหลายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเพลมัทฉะลาเต้โฮจิชะ
และ สำเนียงไม่ได้อย่าทำเลยหนุ่ม
มัทฉะ coconut นี่ผมว่าเป็นตัวขายดีเลยนะครับเพราะว่าเห็นใครมาก็ต้องสั่งนี่นี่มัทฉะสตรอเบอรี่เขาก็มีของเบเกอรี่เขาก็จะมีเป็นพวกเค้กแล้วก็ไดฟุกุวันนี้ที่ผมสั่งนะครับก็จะเป็น
ในส่วน
soft มัทฉะมัทฉะชีสเค้กแล้วก็ไดฟุกุดื่มราคาเริ่มต้นแก้วละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเข้ามาจะเสียค่าเข้าคนละแปดสิบบาทแต่ว่าบัตรค่าเข้าสามารถนำไปเป็นส่วนลดเครื่องดื่มได้เลยนะครับใครอยากทานแบบ
มัท เครื่อง ตอน แต่ ถ้าใคร
speed bar ก็ตรงดิ่งเดินขึ้นบันไดไปได้เลยครับบรรยากาศร้านคือ mood and tone ดีมากๆนั่งชิวๆกันได้ยาวๆเลยตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นคนหนึ่งที่นั่งคิดงานเปลี่ยนมุมไปเปลี่ยนมุมมารู้ตัวอีกทีเขาก็จะปิดร้านแล้วอะเพื่อนๆรู้ป่ะพอผมเดินกลับเข้ามาในร้านสงสัยเกิดขึ้นทันทีลูกค้าก็ไม่มีแล้วเขาชงให้ใครก็คือเลิกงานแล้วเขายังมาฝึกตีชาอีกอะทุกคนนอกจากการคัดสรรใบชาคุณภาพแล้วเรื่องฝีมือการชงที่นี่ไม่เป็นที่สองรองใครอย่างแน่นอนแล้วยิ่งใครที่ไม่มีความรู้เรื่องชากาแฟเลยสามารถถามน้องๆเขาได้เลยนะครับเพราะทุกคนถูกส่งไปอบรมหมดเป็นว่าใครกำลังมองหาร้านสำหรับนั่งทำงานบรรยากาศดีๆมีชาคุณภาพเพื่อกินแนะนำร้านนี้เลยนะครับ
ไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนก็ออกมาสวย ผม พอ ครับ ตอน ลูก รูป นอก แล้ว สาม เอา บรรยากาศ ผม